สวัสดีครับบ่าวยุทธพาจวดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจวดอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับผมมาเบิ่งการปลูกแตงกวาส่วนวิธีการปลูกและก็การดูแลและเฮ็ดจังใดรวมถึงการตลาดนำไปพบพ้อกับเจ้าของแปลงเจ้าของสวนครับสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ ทักทายพี่น้องหน่อยครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ชื่อว่าจังไงเนาะนี่เนาะ
อ๋อชื่อหลังครับผม
ชื่อจริงนามสกุลด้วยครับ
เอาณัฐวุฒิเรืองภูลครับผม
ครับผมพี่ณัฐวุฒิเรืองปูน
ครับ
ครับผมชื่อเล่นชื่อพี่
ชื่อชื่อหลังครับผม
พี่หลังเนาะ
ครับ
พี่หลังผมพูดภาษาอีสานพี่หลังรู้เรื่องไหม
โอ้โหอยู่ครับ
<laughs> เดี๋ยวคือว่าหูอยู่
<laughs> โอ้โอ้ครบมีหมูอยู่
นี่ <laughs> โมแมนนี่นี่ขันว่ามีมูอยู่นี่เสียงสำเนียงใดปะนี่นี่
<laughs> โอ้ได้อยู่
ได้อยู่เนาะโอเคพี่หลังครับผมพี่หลังบ่าวยุทธขออนุญาตเว้าเล่าเด้อ
ได้ ครับ
ครับผมพี่หลังครับนี่ที่เฮ็ดว่าแตงกวาเนี่ยนะครับที่ไปที่มาในการเฮ็ดแตงกวาเนี่ยความเป็นมาเป็นไปจังใดครับพี่
คือ เมื่อก่อนเนี่ยเคยญาติญาติกันเนี่ยก็เคย ทำแตงกวา
ครับ
เราก็ไปปรึกษาแล้วก็ไปหาความรู้
ครับ
แล้วก็ก็ก็เลยเริ่มต้นทำ
ครับ อืม
เออแล้วคราวนี้มันมันประสบความสำเร็จ
ครับ
คือที่ใหม่ด้วย
ครับ
ที่ใหม่แล้วมันประสบความสำเร็จก็เลย เริ่มทำตั้งแต่นั้นมาเลย
คำว่าสำเร็จเนี่ยมันเป็นยังไงครับพี่
คือมันมันแถวนึงเราปกติมันได้ มันได้แถวละห้าพัน
ครับ
อ่า สองคู่คู่นึงอะร่องนึงก็ได้เป็นหมื่น เราทำสามสามแค่แค่สามร่องเนี่ยคือ
เดี๋ยวนะ
หกแถว
แถวหนึ่งเนี่ยแถวหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะคือได้ห้าพันบาท
ครับ ได้ห้าพันบาท
ถ้าเกิดสองแถวคือหมื่นหนึ่ง
ใช่ใช่
อันนั้นคือแรงบันดาลใจในการ
ใช่ใช่ครับผม
เริ่มทำใช่ไหม
ครับ
อันนั้นกี่ปีที่ผ่านมาพี่หลัง
เออประมาณเจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปีที่ผ่านมา
ใช่ครับผม
แล้วพี่หลัง ลงมือทำตั้งแต่ตอนไหนตอนนี้
ก็ ก็หลังจากจากจากเริ่มต้นจากดูประสบความสำเร็จตอนนั้นก็เริ่มทำยาวเลย
ครับ
ครับก็ก็ ก็ทำมาเรื่อยๆอะ
ครับผม
ครับ
แล้วมันเป็นยังไง หลังจากที่เขาบอกว่าแถวละห้าพัน สองแถวหมื่นหนึ่งเนี่ยพี่หลัง ตอนนี้
ก็รู้สึกโอเค <laughs> โอเคโอเคก็ต้อง
โอเค พอจะบอกตัวเลขคร่าวๆได้ไหม ไม่ต้องเอาหมด
ครับ ครับ
เออ ได้แถวละเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณแถวละห้าพัน
แถวละห้าพัน
แถวละห้าพัน
เมื่อเจ็ดปีที่แล้วก็แถวละห้าพัน
ใช่
ณตอนนี้ก็คือแถวละห้าพันเหมือนกัน
ก็อยู่ประมาณราคาแตงมันก็จะไม่ขึ้นไม่ลงมันก็อยู่ประมาณนั้นเนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ก็อยู่ประมาณราคาเดียวเนี่ย
ครับแต่ที่มองเห็นในพี่หลังมันก็ไม่ได้ทำเยอะนะ
ก็คือเราช่วงนี้เรามันก็ติดโควิดเนาะเอาแค่พอสมควรก็พอแล้ว
อืมอันนี้พี่หลังครับพี่หลังทำกี่แปะกี่แถวตอนนี้
<laughs> ใช่ไหม คือ ตอนนี้เราก็ทำ อ่า ทำสามร่อง
สามร่อง
แล้วก็ถั่ว
ครับ
ถั่วทำถั่ว
ครับ
แล้วทำข้าวโพด
ครับ
ถ้าทำหลากหลายบวบ นะบวบก็มี
อ๋อ
ครับเราทำหลากหลาย
ครับไม่ใช่ว่าทำถ้าเกิดว่าแตงกวาก็ทำแตงกวาอย่างเดียวไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมเราผสมผสานครับ
อ๋อมีหลายหลายอย่าง ร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่
พี่ล่างครับมื้อนี้สิบอกเคล็ดลับได้บ่ว่าการปลูกแตงกวาแล้วก็การดูแลรวมถึงการเก็บผลผลิตไปขายเฮ็ดจังได๋ค่อยสิได้คือพี่ล่างนี่พี่ล่างบอกได้บ่มื้อนี้
โอ้การการปลูกแตงกวามันต้องมีประสบการณ์ครับมันมันมันใช่เราจะบอกสูตรมันก็บอกได้แต่ว่ามันจะทำได้หรือเปล่าอย่างที่คิดอะ
แม่นบ่ เออ นี่ล่ะ สำคัญพี่น้องบอกได้เนาะ
<laughs> คือ ใช่บอกได้
แต่ว่าผู้ที่ไปเฮ็ดก็คืออยู่ที่ว่าเราต้องลงมือทำ
ใช่
อืมแล้วก็
ต้องลงมือทำ
ครับผม เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเอาเอาประสบการณ์ของพี่หลังเลยว่าสมมติว่าสิปลูกแตงกวานี่มีที่อยู่หนึ่งแปลงต้องเฮ็ดจังไดก่อนครับ
ต้องไถที่ก่อน
ไถที่ก่อน
ยกล่องก่อน
ครับยกร่องประมาณใด
ยกล่องประมาณสัก
ส่ำนี้ได้บ่นี่
เออขนาดนี้ก็พอละคือถ่ายรอบเดียวเออขนาดนี้ก็พอละยกล่อง
ของพี่หลังส่ำนี้ได้บ่ เออเนี่ย ครับผม ยกร่องเราจังไดต่อครับพี่หลัง
แล้วก็ปลูก
เฮาเฮาหมักดินไว้บ่ยกก่อนยกร่องนะเฮามีการปรุงดินบ่
ก็ไม่ต้องปรุงก็ได้ฮะไม่ต้องปรุงเออใช่ไม่ต้องปรุง
บ่ต้องปรุงก็ได้ติ อืม
ไม่ต้อง
จังไดครับบัดนี้ต่อ
แล้วก็ คราวนี้มันก็เกิดมาปุ๊บคราวนี้ก็มันก็ต้อง อ่าลักษณะมันจะเป็น เขาเรียกว่า โคนเน่า
ครับเดี๋ยวอัน
เราจะทำไงมันหายโคนเน่า
ครับในการในการปลูกนี่พี่ล่างว่าเฮาต้องปลูกเดือนใดฤดูใดบ่
มันจะ ทุกฤดูครับ
ได้ทุกฤดูคือกันติ
ใช่ใช่ทุกฤดู
เอาติ
ปลูกได้ตลอด
อ๋อ
ว่าแต่น้ำมันไม่ท่วมก็โอเคแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
ก็คือบอกง่ายๆว่าคันยกร่องสูงนี่เพื่อเป็นการระบายน้ำแม่นบ่
ใช่ใช่น้ำไม่ท่วมน้ำจะไม่ท่วม
อ๋อ ครับเอายังไงต่อบัดนี้ที่นี่ไปได้ต่อพี่
แล้วก็
ครับ
แล้วก็พอยกร่องเสร็จก็ปลูกแล้วก็คราวนี้จะอยู่ที่เรื่องยา
เรื่องยาเลยติ
ใช่เรื่องยาเรื่องใหญ่เลย
เออ
เออโรคโรคโคนเน่านี่เรื่องใหญ่ที่สุด
ครับ
เพราะว่าไอ้พวก การปลูกเนี่ยมันก็เก็บผลผลิตมันไม่ใช่เรื่องยากแต่คราวนี้การรักษาให้มันเติบโตขึ้นมาเนี่ย
ครับ
คือรากโคนไม่เน่าไม่ไม่ คือคือทำให้มันอยู่ได้แล้วมันโตเติบโตได้เนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องยากใช่ไหม
อื ม
คราวนี้เราเราต้องใช้ยาให้ถูกสูตร
ครับ
ยาฆ่าแมลง
ครับ
ก็ต้องถูกสูตร
ครับ
ถ้าไม่ถูกสูตรก็ไม่ได้อีก
ครับ
เออแล้วคราวนี้ คือทุกอย่างมันเป็นการประสบการณ์ทั้งนั้นเลย
อื
มันเราจะไปทำมั่วๆมันไม่ได้กินหรอกครับแตงกวาอืมเรื่องจริง
ม ครับ อ๋อ
ครับ
โรคโคนเน่าเนี่ยพี่พี่หรั่งมันเกิดขึ้นนี่ตอนตอนเราปลูกได้จักเดือนหรือว่าจัก
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยครับ
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยบ่
ครับตั้งแต่เริ่มเกิดเลยเริ่มเกิดมาได้ได้สองวันเนี่ยเริ่มแล้ว
โอ
เริ่ม้หายไปทีละต้นสองต้นแล้ว
มันเกิดจากหยังพี่หรั่ง
ผมเขาว่ามันเกิดจากเชื้อรา
เชื้อราติ
ใช่
อ๋อแล้วเรามีวิธีการป้องกันและแก้ไขจั่งใดพี่หรั่ง
ผมผมผมใช้ของของบริษัทอะไรนะอ่า
ก็คือว่าง่ายๆว่าเราก็ใช้ยานี่ล่ะติ
ใช้ยาใช้ยา
อ๋อปฏิเสธบ่ได้เลยบ่พี่หรั่งว่าบ่ได้ใช้เคมีนี่ยากเลยแม่นบ่
ไม่มันมันมันคือลักษณะมันมันไม่ใช้เคมีมันไม่ได้เลย
แต่ว่าต้องใช้เคมีแบบปลอดภัยแม่นบ่
ใช่
อ๋อ
แต่เราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ฉีดบ่อยหรอกเพราะว่าเพียงแต่ว่าคือให้ไม่ให้มันยอดมันกูด
เป็นจั่งซี้ ครับ
เนี่ยลักษณะนี่คือยอดมันกูดเนี่ยมัน
คันจั่งซี้นี่จักจักจัก
เนี่ย
จักมื้อแล้วนะพี่หรั่งอันนี้กี่วันแล้วนี่
อันนี้ได้สิบสี่วันครับ
สิบสี่มื้อติ
สิบสี่วัน
สิบสี่มื้อนี่อันข้อควรระวังนี่จั่งใดนี่พี่หรั่งนี่
เอ่อหลังจากนี้ก็ต้อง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 ฉีดยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลงติ
คือเพื่อเพื่อให้มันยอดกูด
อ๋อบ่ให้ยอดมันกูด
ใบมันหนาแล้วมันมันจะไม่ได้เลยแบบนี้
อ๋อนี่เนาะ ถ้ายอดมันกูดมันเกิดหยังพี่หรั่งพี่หรั่งพี่หรั่ง
มันมันเกิดจากเพลี้ย
บัดนี้มันสิมันสิบ่เป็นหยังให้เราบัดนี้มันสิบ่เติบโตติ
มัน มันมันมันโตแต่ลูกมันจะไม่สวย
ครับ อื
ผิวมันจะขรุขระ
มแม่นบ่
ใช่
อ๋อ
ผิวมันจะขรุขระ
หลังจากที่ใบกูดแล้วมันเกิดมีสาเหตุหยังอีกบ่ครับในเรื่องของแมลงอิหยังต่างๆนี่ที่มันเริ่มโชว์
โรคแมลงโรคแมลงก็มีอยู่มันก็มีอยู่โรคอะไรล่ะเขาเรียกเอออ่าเขาเรียกตัวอะไรล่ะที่มันที่มันแมงหวี่ขาวนี่ตัวสำคัญอืม
แมงหวี่ขาวติอ๋อ
ตัวสำคัญ
มันสิมาช่วงไหนพี่
มันมันมาตั้งแต่ตั้งแต่แตงเกิดเลย
ครับ
มาตั้งแต่แตงเกิด
อืม
ถ้าเราไม่มียากำจัดแมลงหวี่ขาวเนี่ยเรียบร้อยหมดทุกแปลงเรียบร้อยหมด
ครับ ทุกแปลงเลย
ครับเรียบร้อยหมด
โอ้นี่ก็ต้องใส่ยาอีกพี่น้อง
ใช้ยาแมงหวี่ขาว
ปฏิเสธบ่ได้เนาะ
ใช่
ว่าอืม
มันก็เลยมันก็เลยแบบไม่แพ้คนด้วยมัน
ครับ
แต่ส่วนมากผมก็อยู่กับมันมาตลอดนะมันก็ไม่ได้แพ้สารอะไรทั้งสิ้น
ครับ อืมบัดนี้พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังหมู่นี้เราได้ใส่บ่พี่
ไม่ได้ใส่ครับ
บ่ได้ใส่ติ
ไม่ใส่ใส่ปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวแล้วระบบน้ำเด้บัดทีนี้ในการให้เขาเด้
ใช่ครับ ก็ใช้สายน้ำหยดครับนี่สายน้ำหยดเลยนี่สายน้ำหยด
ใส่น้ำหยดติอ๋อนี่พี่น้องใส่สายน้ำหยด ครับ
ครับสายน้ำหยดเราก็ติดเครื่องไม่ต้องลำบากเลยคราวนี้มันก็ลดในตัว
อ๋อ ลดในตัวติ
<laughs> ใช่ลดในตัวครับ
อืมบัดนี้นี่อันไอ้ตาข่ายที่เราให้เขาขึ้นนี่นี่มันคือหยังครับนี่
อ่าผมก็ไม่รู้นะอันนี้มันเป็นตะข่ายสำเร็จมา
ตาข่ายสำเร็จเราไปซื้อมาเลยแม่นบ่
<laughs> เราไปซื้อมาแล้วก็ขึงเลย
วัตถุประสงค์คือให้เขา
ให้เขาเกาะเขาปีนขึ้น
ปีนขึ้นให้เขาก่อขึ้นอ๋อนี่เขาก่อขึ้นพี่น้อง
แล้วก็เราก็เชือกรัดขนาบมันไว้สองข้างคู่
ครับ เป็นหยังคือรัดพี่
คือไม่ให้มันล้มครับ
บ่ให้มันล้มติ
ไม่ให้มันล้มแม่ยอดมันเป๋หรือไม่ให้มันล้ม
เออ ครับ เขาก็จะขึ้นบัดที่นี่ในการปลูกแตงกวาเนี่ยพี่หรั่งตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บผลผลิตนี่ใช้เวลา
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนนี่เขาเก็บเลยเลยติ
เก็บได้เลย
ตอนที่เขามีลูกหรือมีดอกเนี่ยเขาต้องซอยหยังเขาอีกบ่ณตอนนั้น
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
คือปล่อยให้เขาธรรมชาติเลย
ใช่
อืมมีแต่แค่หน้าที่มาเก็บอย่างเดียว
มีหน้าที่มาเก็บแล้วก็ฉีดยาเร่งปุ๋ย
ครับ
ใส่ปุ๋ยบ่อยๆสามสี่วันใส่ทีนึง
อื มใส่ปุ๋ยบ่อยๆครับ
ครับ
อืม
เนี่ยก็จะมีร่องใส่ปุ๋ย
เคยเคยคิดเคยคำนวณบ่ครับว่าในการให้ผลผลิตหนึ่งต้นของเขานี่เขาสิให้ประมาณจักกิโลเคยเคยคำนวณบ่พี่หรั่ง
ผมว่ามันอยู่ประมาณเป็นกิโลนะ
ต้นหนึ่งนี่นะ
ต้นหนึ่ง
อืม
เพราะต้นหนึ่งจะแตกกิ่งอีกแตกแตกแขนงอีก
อ๋อแตกออกอีกติ แตกแขนงออกอีกติ
แตกแขนงออกอีกไปอีกเนี่ยมันจะขึ้นไปเงี้ยเต็มไปหมดเลย
ครับ อืม
ต้นหนึ่งอะมันก็ผมว่ามันได้ไปกิโลอะ
ครับได้เป็นกิโล
แล้วเก็บถ้าเราบำรุงดีก็จะอยู่ประมาณเดือนนึง
ครับ
หนึ่งเดือนเต็ม
ในการปลูกหนึ่งครั้งนี่นะ
ใช่
อ๋อหลังจากนั้นนี่เราอ่าเราต้องเฮ็ดจั่งใดต่อหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตเขาเบิดแล้วพี่
วันนี้พอพอหมดแล้วก็เราก็ต้องรื้อตะข่าย
รื้อตะข่ายออกอีกแม่นบ่อ๋อตะข่ายนี่ใช้ได้จักเที่ยพี่
ตะข่ายก็ใช้ได้หลายทีอยู่ครับเนี่ย
หลายทีติ
ครับ
ครับ
ถ้าเราเก็บรักษาดีมันก็อยู่ได้ประมาณสามครั้ง
อ๋อสาม
แต่ส่วนมากมันมันมันก็จะโดนกรรไกรตัดหนีบขาดไปบ้าง
ครับ <laughs> ในการเก็บผลผลิตนี่เนาะ
ครับ
แต่บัดนี้แต่ละแต่ละแปลงหรือว่าแต่ละแถวนี่พี่หรั่งปลูกพร้อมกันบ่ครับ
ปลูกปลูกพร้อมกัน
หมายความว่า พร้อมกันติ
พร้อมกัน
อ๋อบัดนี้เวลามันออกมันก็คันเราปลูกแตงกวาทั้งเบิดเต็มแปลงเลยก็ก็มันออกหลายสิเก็บบ่ทันแม่นบ่
ก็ก็ต้องเก็บให้ทันน่ะ
เก็บต้องเก็บให้ทันติ
ครับเพราะต้องเก็บทุกวัน
ครับ
ระยะเวลาแล้วแต่จนกว่ามันจะหมดลูก
ครับจนกว่าสิเบิดลูกนี่
ครับ
บัดนี้เราไปเบิ่งแปลงพุ่นได้บ่ของอันนั้นของพี่หรั่งบ่
เอาได้ได้
ไปไปเบิ่งอันนี้คืออันนี้จักมื้อก่อนพี่หรั่งสิบสี่วันอันนี้ของพี่หรั่งนี่ไหมจัก
ครับครับครับสิบประมาณสิบสองวันครับ
สิบสองวันอันทั้งพุ่นนี่จักมื้อ
สิบสองวัน อันนั้นก็สิบสองวันเหมือนกันปลูกพร้อมกันครับ
สิบสองวันเอ้าคือยังคือยังไปไกลแท้
อันนั้นมันบวบครับผม
อ๋อบวบติ
บวบ
โอ้นี่มีแตงกวาแล้วก็มีบวบพร้อมไหมพี่น้องเดี๋ยวพาไปหลังไปเบิ่งพี่หรั่งสิพามาเบิ่งครับนี่ปลูกผสมผสานพี่น้องอันนี้ก็เดี๋ยวก็แม่นในเรื่องของ
อันนี้ข้าวโพดครับ
ข้าวโพดพร้อมข้าวโพดนี่ข้าวโพดอะไรพี่หรั่ง
ข้าวโพดหวานครับ
ข้าวโพดหวานไอ้สีเหลืองๆนี่บ่
ครับ ใช่ครับ
อันนี้บวบเอาสิบสี่มื้อคือกัน
สิบสิบสี่วันเหมือนกัน
สิบสี่วันเหมือนกัน
อันนี้ก็ผลผลิตก็เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งคือกัน
เดือนหนึ่งก็ได้เก็บเหมือนกัน
อันนี้บวบอะไรพี่หรือพี่หรั่ง
บวบบวบเหลี่ยมครับ
บวบเหลี่ยมพี่หรั่งเป็นหยังขึ้นเรือเอาบวบเหลี่ยม
ก็มันต้องผสมผสานนะฮะ
คันบวบยาวนี่บ่บ่เป็นที่ต้องการบ่เฮ้ยจังได
อันนี้บวบเหลี่ยม
คัน ไอ้บวบไอ้ยาวๆหน่อยกลมๆไหม
อันอันนู้นบวบหอมครับอันนั้นบวบหอม
บวบผอมไม่มีบวบผอมอีกดิ
มีบวบหอมอีกครับ
การดูแลแตกต่างกันบ่
แถวหนึ่ง เหมือนกันหมดเลย
โอ้เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเลยครับ
ก็สิบสี่มื้อสิบห้ามื้อก็คืองามซ้ำนี่บัดที่นี่ในการเก็บผลผลิตนี่จักมื้อพี่หรั่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งคือกัน
ใช่พร้อมแตงเลย
โอ้ โอ้ยง่ายว่ากันเฮาก็ปลูกอยู่ปลูกกินกันแบบนี้กันเฮาไปซื้อตลาดเฮาก็ซื้อแบบนี้แม่นบ่พี่หรั่ง
ครับ
อืมป่ะป่ะเข้าไปเบิ่งข้างในป่ะ
ผสมผสาน
อันนี้วิวิธีการปลูกดูแลหรือว่าเทคนิคอิหยังบ่พี่หรั่ง
เหมือนกันหมดครับผมนี่
โอ้เฮ็ดง่ายๆเลยเนี่ย
ทำง่ายๆครับ แต่
อันนี้เขา อันนี้เขากินยอดได้บ่เนี่ยพี่หรั่ง
ได้ครับได้
ได้คือกัน
อันนี้บวบหอมอันนี้บวบเหลี่ยมกินยอดได้ครับ
พร้อม กินยอดได้ติ
ใช่
โอ้นี่แค่สองแถวเด้พี่น้อง
สองแถวแต่งามดีเนาะ
สองแถวงามดีพุ่นนะครับงามไปฮอดพุ่น บัดนี้ถามเนี่ยพี่หรั่งในเรื่องของการตลาดเด้ครับ เป็นจั่งใดถือว่าเป็นการตอบรับดีบ่
ก็เราก็ส่งอะครับเมื่อเราส่งประมาณเรารู้จักตลาดอยู่แล้ว
อ๋อติส่งตลาด
เราก็ไปส่งตามตลาด วันหนึ่งได้เยอะเราก็ส่งเยอะได้น้อยเราก็ส่งน้อยอะ
ก็คือว่าง่ายๆว่าก็คือในเรื่องของการตลาดเนี่ย บ่ต้องห่วงเพราะมีตลาดรองรับอยู่แล้ว
ครับเรารู้จักแม่ค้าเออเรารู้จักแม่ค้าครับ
โอ้แม่นๆๆ
ถ้ามันเหลือเราก็ขายชาวบ้านซาเล้งวิ่ง <laughs> แล้วของสดๆก็หมด
เออซาเล้งวิ่งอื ม
อืมขายหมดหมดหมด
แม่นครับแม่นๆนี่บวบ บ่ต้องห่วงแล้วก็ไอ้อย่างอย่างบวบนี่ขายโลเท่าใดพี่พี่หรั่ง
บวบนี่ รู้สึกจะโลละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทติ
ครับโลยี่สิบบาท
สองหน่วยก็พอโลแล้วมั้งแม่นบ่
ประมาณนั้นนะ สามสามหน่วย
<laughs> สามหน่วยสามลูกก็พอโลแล้วแตงกวาคือกันครับพุ่นน่ะพี่น้อง
ใช่ ใช่
ยาวไปฮอดพุ่นครับ อืมแต่ว่าดินทางนี้สิเป็นดินดีเนาะพี่หรั่งเนาะ
ก็มันก็เป็นดินหินดินอะไรนี่แหละครับมันก็ไม่ไม่ดีเท่าไหร่หรอกเพียงแต่ว่า
ดินดีบ่ ครับ
เรารู้จักใส่ปุ๋ยมันมันก็ มันก็เจริญเติบโตดี
แม่นครับนี่ข้าวโพดหวานก็ปลูก บวบอันนั้นบวบบวบผอม
<laughs> บวบหอมบวบหอม
บวบผอมฟังบนพี่น้องอันละสองแปลงนี่สิเฮ็ดหยังพี่หรั่งนี่
เอาตอนนี้เดี๋ยวว่าจะปลูกอ่า ตอนนี้ก็ปลูกข้าวโพดแล้วมันไม่ขึ้น
ครับ
ก็ว่าจะใส่อ่า พวกผักบุ้ง
อืม
ถากหญ้าก่อนแล้วก็ปลูกผักบุ้ง
คือคือเอาพวกพืชอายุสั้นเนาะพี่หรั่งเนาะเอาพืชอายุสั้นแล้วก็เป็นที่ต้องการของครัวเรือนอยู่นี่เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ครับผม
พี่น้องเพิ่นก็สามารถที่สิเอาไปประกอบอาหารได้ เป็นผักก็ดีเนาะพี่หรั่งเนาะ
ครับ
เป็นผักก็ดีประกอบอาหารก็แซ่บนะครับ โอ้นี่เทคนิคบ่มีหยังเลยแม่นบ่
ไม่มีอะไรมากมายครับ
เออถ้าพี่น้องเฮ็ดตามก็ได้
<laughs> ได้หมด
เออ เออคันพี่น้องอยากมาขอความรู้ได้บ่พี่หรั่ง
ได้หมดครับผม
อ๋อพ่อ
ถ่ายทอดหมดครับ
แม่นบ่พ่อสิบอกได้บ่ครับว่าอยู่ไส
อยู่อยู่อ่าหนองปลาไหลครับซอยสิบสี่หนองปลาไหลครับ
หนองปลาไหล ซอยสี่หนองปลาไหลเนาะ
ครับเข้ามาก็เจอเลยแปลงผัก <laughs> อยู่ติดถนนเลยครับ
แปลงผักอื มบ่ได้ ครับผมเอาให้เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นนั่นอยากโทรมาปรึกษาหรือว่าจิอยากติดตามทาง
ครับ
Facebook สิพี่หรั่งมีบ่
มีแต่เบอร์โทรครับผม
อ๋อบอกเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
ห้าห้าศูนย์
ครับ
เก้าสามสองสามครับ
โทรมาหาพี่หรั่งได้เลย
ได้เลยครับ
ครับ อ่าสุดท้ายพี่หรั่งอยากให้พี่หรั่งฝากข้อคิดและกำลังใจให้กับพี่น้องแหน่ฝากกำลังใจนำ
เอา คือ ขอให้เราทำอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มต้นทำ
ครับ
แต่ทุกอย่างไม่ไม่มันมันก็ต้องมันก็ต้องทำอยู่แล้วอ่ะมันมันมันจะว่าบอกว่าคนขี้เกียจมันก็
ครับ
มันมันจะไม่ขี้เกียจแล้วเพราะว่ามันทำแล้วไง
ครับผม ครับ
คือการเริ่มต้นมันก็ต้องทำอยู่แล้วอะ
ครับผม
ครับ
อืม ขอให้เริ่มเฮ็ดเนาะ
ครับขอให้เริ่มทำอย่างเดียว
ขอให้นับหนึ่งพ้นก็จะมีสองสามสี่ไปเอง
ครับครับครับ
อ๋อ นี่พี่น้อง
ขอให้นับหนึ่งอย่างเดียวครับ
แมนครับ คันเขามีสินค้าแล้ว เจ้าก็สิกล้าปล่อยให้แตงกวาหรือว่าบักบวบเจ้าเน่าถิ่มบ่แม่นว่าเจ้าก็ต้องหาหม่องขายแม่นบ่
ใช่
<laughs> นี่พี่น้องคิดง่ายๆครับบ่คิดหลายกัน
ถ้าเริ่มต้นมันก็ต้องมันก็ต้องไปถึงที่สุดอะ
โอ้แม่นแม่นคันคิดหลายโอ้ยจักสิไปขายไสจะไปปลูกไสจะบ่ได้ปลูกซ้ำแม่นบ่พี่หรั่ง
ครับ
เออเออครับง่ายๆเนาะอันนี้คือฝากข้อคิด
ครับ มาปรึกษาได้เลยครับเนี่ยผม
ครับผม
ก็ทำทุกวัน
ครับ
ยิ่งตอนนี้ยิ่งทำทุกวัน <laughs> ครับเพราะมันเริ่มโตแล้วไง
ยิ่งทำทุกวันด้วย ครับผม
เพราะหนีไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมมีรางสำหรับข้อมูลครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ